สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาเติมของเล่น BMC นะครับผลงานจากอิตาลีให้กับเจ้า Civic FC คันนี้นะครับซึ่งบูมได้ใส่ให้กับเจ้า ADV350 เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทำการ test นะว่าเฮ้ยอัตราการเร่งมันดีขึ้น ส่วนการดูแลก็คือการกรองฝุ่นของเขาอะบอกเลยว่าดีเยี่ยมนะครับเราเลยตัดสินใจอัปเกรดให้กับเจ้า Civic FC คันนี้ ซึ่ง Civic FC คันนี้ได้ใส่กรองเดิมจากทางร้านมารวยมานะครับที่เรา service ไปก่อนหน้านี้ แล้วคราวนี้บูมเลยอยากให้ลองดูว่าการที่เราเปลี่ยนจากกรองเดิมมาเป็น BMC อ่ะความคุ้มค่าเขาให้เราอ่ะคุ้มกับที่เราจ่ายไปหรือไม่เดี๋ยวคลิปเนี้ยน่าจะมีคำตอบนะครับไปดูกันเลยทุกคนเดี๋ยวบูมจะรีทิป A นะแล้วเดี๋ยวเรามาลอง test กันเลยว่าเจ้ากรองเดิมติดรถที่อยู่กับ Civic FC คันนี้เป็นอย่างไรมาดูกันเลยครับ โอ้ยลองครับ นี่คือกดแล้วนะคือบูมกดไปแล้วนะครับทุกคนกดไปแล้วนะ100 เมตรนะครับ กดอยู่นะครับ200 เมตรครับ ไปครับ300 เมตรครับ400 เมตรครับ500 เมตรครับ กดอยู่นะครับ600ครับ700ไปลองดูครับ800 เมตรนะครับ900 เมตรนะครับ1 กิโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูเห็นไหม 4,000 รอบนะครับคราวนี้เรายกเติมนะครับการขับขี่กรองเดิมจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยต้องยกเติมนะครับ ลองดู เนี่ยครับคือกรองเดิมจะเป็น feel ประมาณนี้นะครับทุกคนคราวนี้เดี๋ยวเรามาหาที่จอดเปลี่ยนเป็นกรอง BMC กันดีกว่า คราวนี้นะครับเราต้องมาทำการเปลี่ยนตัวกรองเดิมติดรถ Civic FC ออกก่อนนะครับนี่คราวนี้จุดกรองเดิมนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยคือต้องบอกเลยว่าการเปลี่ยนกรองง่ายมากนะครับของ Civic FC นะคันอื่นบูไม่รู้นะครับแต่ Civic FC อ่ะนี่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เป็นแบบนี้หน้าตาของกรองเดิมเขานะครับ นี่เป็นกรองใหม่เลยครับเพิ่งเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆเลยเอามาเทสกัน นี่โฉมหน้าของกรองเขากรองแท้กรองศูนย์นะครับจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมหน้าตาแล้วคราวนี้ครับมาดูโฉมหน้าของเจ้ากรอง BMC ผลงานจากทางอิตาลีนะครับเป็นตัวตรงรุ่นเลยนะครับทุกคนตรงรุ่น Civic FC นี่โฉมหน้าเขานะครับ โอ้เดี๋ยวหาที่แกะก่อน มาดูว่าความแตกต่าง แค่ตัวกรองอ่ะเขาแตกต่างตรงไหนบ้างนี่แกะให้ดูเลยครับ นี่ นี่นะครับ ตัวกรอง คือ เราต้องดูข้างไหน ดูข้างนี้อ๋อนี่ข้างนี้อ่ะด้านนี้ ชนกันด้านนี้ ดูครับขนาดผ้า เห็นไหมด้านหลัง นี่ ด้านหลัง จะเป็นแบบนี้ นี่ โอเค ส่วน วิธีการใส่นะครับ ก็ไม่น่ายากแล้วแหละ นี่นะครับ ขั้นตอนการใส่นะครับ นี่ทางมาแบบไหนเราก็ลงไปแบบนั้นเลยนะครับ ไม่ต้องมีเครื่องมืออะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ นี่แล้วก็ประกบลงไป แล้วก็ดึงล็อก แค่นี้เป็นการติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับกรอง BMC ใส่กับ Civic FC เสร็จแล้วคราวนี้เราไป test กันดูครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรีเป็น0กิโลนะครับ ไปทุกคนพร้อม test โอเค ไป ลองดูกันสำหรับกรอง BMC นะครับ ว่า feeling จะเป็นยังไง นี่ผมกดแล้วนะ กดเหมือนกันนะครับ คือแบบค่อยๆลงไปแบบนี้นะ เราจะไม่กระชากนะครับ แล้วก็จะไม่ยกเท้า จนกว่าจะถึง 4,000 รอบว่า feel มันจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันนะครับ ไป 300-400 เมตรแล้วทุกคน 400 เมตรแล้ว 500 เมตรครับ 500 เมตร 600 เมตรครับ 600 เมตร 700 ครับ 800 ครับ 800 แล้วนะ 900 ครับ 900 แล้ว 900 แล้ว 1 กิโลนะครับ ไปดูกันครับ คราวนี้จะยกนิดนึงนะครับ 4,000 แล้วผมจะกดต่อนะครับ ดูว่า feel เป็นไง ว้าว อันนี้คือแบบไม่ต้อง run แล้วนะครับ ลองกันเลยนะครับ จากที่เราทดลองไปเมื่อกี้นะครับบูมวัดโดยใช้ระยะ 1 กิโลนะครับ ต้องบอกเลยว่าความเร็ว 1 กิโลเมื่อเทียบกันอะตัวเจ้ากองเดิมอะทำได้ดีกว่านะครับนี่กองเดิมทำได้ดีกว่า BMC แต่เมื่อเกิน 1 กิโลไป BMC กินกองเดิมแบบขาดลอย ขาดลอยยังไงคือ เรียกแล้วอัตราเร่งมันมานะครับ คราวนี้จะยกนิดนึงนะครับ 4,000 แล้วผมจะกดต่อนะครับ ดูว่า feel เป็นยังไง ว้าว กองเดิมเรียกแล้วแต่มาช้ากว่า BMC มากนะครับ คราวนี้เรายกเติมนะครับ การขับขี่กองเดิมจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยต้องยกเติมนะครับ ลองดู เนี่ยครับคือกองเดิมจะเป็น feel ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วก็การออกตัวของกองเดิมอ่ะ ตัวรอบอ่ะมันจะขึ้นมาปื๊ดแล้วก็อึกก็ลงไป แล้วอืดอึกอีกนิดนึง แล้วก็ค่อยดันขึ้นนะครับ test กันเลยว่าเจ้ากองเดิมติดรถที่อยู่กับ Civic FC คันนี้เป็นอย่างไรมาดูกันเลยครับ โอ้ย ลองครับ แต่ BMC จะขึ้นมาประมาณ 2,000 รอบมั้งถ้าจำไม่ผิดแบบตีขึ้นมาตึกอยู่อย่างนี้ แล้วก็ลงนิดเดียวหลังจากนั้นก็ดันขึ้นไปเลย พร้อม test โอเคไป ลองดูกันสำหรับกรอง BMC นะครับ ว่า feeling จะเป็นยังไง นี่คือการออกตัวของ BMC และต้องบอกก่อนว่าการขับขี่ที่เราทดลองไปเมื่อกี้นี้บูมใช้เกียร์ D นะครับไม่ได้ใช้โหมดสปอร์ตนะครับเกียร์ D แล้วก็เหยียบคันเร่งลงไปเฉยๆไม่ได้กระชากย้ำว่าไม่ได้ขับแบบกระชากนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ครับความแตกต่างของตัวกรองเดิม Honda Civic FC กับตัว BMC ที่เราติดตั้งให้กับ Civic FC คันนี้นะครับนี่ ตอนนี้เราก็เลือกแล้วว่าจะใช้ BMC ได้แหละเพราะว่า บูมชอบอย่างหนึ่งคือแบบตอนเราเรียกรถอะเรียกเติมอะมันช่วยบูมตรงจังหวะแซงมันเป็นเหตุผลที่บูมมาศึกษาว่าเฮ้ยเราควรจะแก้ไขตรงไหนสำหรับเจ้า Civic FC คันนี้เมื่อเวลาเราแบบจะแซงอะแล้วเราเหยียบแล้วมันไม่ขึ้นอะคือกองเดิมมันเหยียบ มันขึ้นนะแต่ว่ามันขึ้นช้ามากๆครับแล้วแบบ มันมีความเสี่ยงไงผมแบบเคยขับมอเตอร์ไซค์แบบกระแทกแล้วมันไปเนาะพอมาขับรถยนต์มันก็แบบเอ้ย เพิ่มกองดูก่อนว่าเอ้ยมันเป็นยังไงแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับช่วงยกคันเร่งแล้วเติมกดลงไปคือแบบโอ้โหรถไปเลย โดดไปเลยนะครับคือแบบ มันจะมาไวกว่ากองเดิมอย่างเห็นได้ชัดก็ประมาณนี้ครับสำหรับคอนเทนต์เทียบกองระหว่างกองเดิมกับ BMC ที่ราคาแบบ แม่งต่างกันแบบมหึมาเลยแล้วกันเนาะก็ไม่ควรนำมาเทียบแหละแต่มันก็เห็นผลก็ลองไว้เป็นแนวทางการเลือกนะครับว่าเฮ้ย คุณใช้กองเดิมเพียงพอหรือไม่ถ้าไม่พอก็ค่อยอัปเกรด แต่ส่วนตัวบูมชอบ BMC ตรงที่แบบว่ามันสะอาดเพราะว่าเราทดลองกับเจ้ามอเตอร์ไซค์ ADV350 เป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะโอเค EP นี้ก็ขอลาไปนะที่นี้ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปครับ